บาร์โค้ดนะคะ มีอะไรฝากไหมคะ
โอเคครับ ปกติเนี่ยพอตะเกียบผมมาเซอร์ไพรส์ทุกคน
เออ
เออ นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ผมก็จะเซอร์ไพรส์ความรักให้กับทุกคนด้วยนะครับผม
เออ แล้วไงต่อ เอ้ย
อะไรเนี่ย ช่วยด้วย
บาร์โค้ดหันมาบอกพี่ไมค์ว่าช่วยด้วย
โอเค
น้องน้องน้องเปิดเองน้องก็ต้องจบเองให้ได้
น้องทำถูกแล้วก็น้องก็มาเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยความรักไงน้องจึงมาที่หน้าที่อย่างนี้
ใช่น้องทำดีแล้ว แต่น้องห้ามก๊อปปี้พฤติกรรมมุกแป๊กจากพี่เด็ดขาด
ไม่แป้งไม่มีใครแป้งเลย
พี่ไมค์มุกมาตลอด มีฮาให้ทุกมุก
เขาบอกผมรอขำอยู่ตลอดเลย
พูดกลับพูดกลับกัน
ทั้งสามหนุ่มถ้าเราอยากติดตามไอจงไอจีหรือว่าอย่างแบบอยากไปฟังบาร์โค้ดร้องเพลงอย่างเงี้ย น้องชอบเล่น TikTok อ่ะพี่นายจำได้ ฝากหน่อยฝากหน่อยเร็วลูก
ผมเป็นหนุ่ม TikTok ตอนนี้
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะครับเพราะว่าแบบสัปดาห์หน้าจะสอบอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ก็แบบ
แล้วสอบเสร็จกลับไปเล่นไหม
ไม่ค่อยได้เล่น เล่นครับ
โอเค งั้นฝากเลย TikTok หนู
ครับเอ่อ TikTok IG แล้วก็ Twitter ครับ ชื่อ barcode dot tin หมดเลยนะครับ
ครับ
เอ้ย เดี๋ยวกันนะครับ
ทำไมลูก
TikTok มัน barcode นี่หว่าเออใช่ผมผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อไปเป็น
หนู
barcode
TikTok บาร์โค้ดเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วก็อะอะไรนะครับผม
โอเค TikTok ชื่อบาร์โค้ดแล้ว IG บาร์โค้ด dot tin
แล้วก็ Twitter ก็ barcode dot tin ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ฝากเพลงนี้ชื่อว่าเธอนะครับ ที่ผมเพิ่งร้องไปนะครับผม อยู่ใน YouTube Channel Be On Cloud นะครับ ไปกด sub ให้ด้วยครับผม
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ